กิจกรรมความเพียรครั้งที่ สี่สิบสี่ ครับ บัดนี้เป็นครั้งที่ สี่สิบสี่ ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม เดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านายChatchaiLim ตระกูลหงชัย ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเรสุ อัตตาขันฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุสังฆโมคทัง สังเคกาเมจารูเปสิริสิขารัตเตจันเต จันตาลิเขวิมาเน ทีเประเถจคาเมตรุวนาคหาเน เคหวัตถุมหิเขเต ภูมาจายันตุเทวา ชละทละวิสเมยคะคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนัง สาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรภัทันตา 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 บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสานังอัญญัง พุทโธเมสานังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสนติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสานังอัญญัง ธัมโมเมสานังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสนติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสานังอัญญัง สังโฆเมสานังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสนติเมโหนตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถ อัฏฐายะสัพพปานินัง ปุเรตวาปารมิสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัตตวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินัง ปุเรตวาปารมิสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุ สัพพุปัตตวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินัง ปุเรตวาปารมิสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัตตวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเกสุวิหารติ กปิละวัตถุสมิง มหาวเน มหตา ภิกขุสังเคนะ ปัสสติงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสัตเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตา เยปุญเยนะสันติปติตาโหนติ ภควันตังทัสนายะ ภิกขุสังคัญจะ อัตโขจตุนังสุทาวสกายิกานัง เทวานังเอตทะโหสิ อยังโข ภควาสักเกสุวิหารติ กปิละวัตถุสมิง มหาวเน มหตา ภิกขุสังเคนะสัจจิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสัตเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสะ หิจะโลกธาตุหิเทวตา เยปุญเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสนายะ ภิกขุสังคัญจะ ยานุนนะมยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวา ภควโตสันติเกปัจเจคาถาถาภาเสยยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะ ภาลวา ปุริโส สัมมันชิตังวา พาหังปสาเรยะปสาริตังวา พาหังสัมมินเชยะ เอวะเมวะสุทาวาเสสุ เทเบสุอัตตระหิตา ภควโตปุระโตปตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวา เอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตา ภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิ มหาสมโยปวะ นัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคาตัมหะอิมังธัมมะสมยัง ทักขิตาเยวะ อัปปราชิตาสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิ ตัตตะภิกขโวสมาทหังสุ จิตตัง อัตโนอุชุกมะกังสุ สารถีวะเนตานิขะเหตวาอินทิยนิรักขันติปฏิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิเชตวาขีลัง เชตวาปาริคังอินทขีลังโอหัจจมะเมชา เตจรันติสุทธาวิมาลา จักขุมตาสุทันตาสุสู นาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิเยเกจิพุทธังสรณัง คตาเสนเตคมิสสันติอปายาภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปุริปุเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยปุญเยนะ ภิกขเวอัทสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุง อติตมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสานิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหัง เอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกังมนสิกาโรธาปาสิสามิติ เอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสูงภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมนุสกัสสามิยถะภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัลลินาโลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมะนสา สุทาปวิปัสสนะมนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะตปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานะทัสนังอเปเกตตะสตะมัทขุงสหัสสังอาถัง สัตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทสุงอเปเกนันตมัทขุงทิสาสภาภุคาอาหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะววกิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพโส สัตตสาหัสสาวยักขากุมมากปิลวัฏวาอิทิมันโตจุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชาสหัสสาเหววตายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตากิลาติสหัสสายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโลลัสสะสหัสสายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชาคหิโกเวปุลลสานิเวสนังพิญโยนังสัตตสหัสสังยขานังปยิรุปาสติกุมพิโลราชาคหิโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมันจาทิสังราชาทตาลโทปสาทติคันธพานังอธิปติมหาราชาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภคโวอินทนามามหาปลา อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจาทิสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภคโวอินทนามามหาปลา อิทธิมันโตชุติมันโต วนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสพุทธาปิทัสสะภะคะโวอินทนามามหาปลา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตารัญจะทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยักขานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสพุทธาปิทัสสะภะคะโว อินทนามามหาปลา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทตาลัทโททักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตลังทิสัง จัตตโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทันลัน ทันทันละมานาอัตถังสุวเน กปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาทัสทา มายากูเวนทุเวเพนทุวิภูจะวิภูโตสห จันทโนกามเสโทจะกินุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิ จิตเสโนจะคันทพังนโรราชาชโนสโภ